สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้พบกับช่องสายรุ้งเองค่ะกันอีกแล้วครับสำหรับวันนี้จะมารายงานราคายางพาราประจำวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะครับอันดับแรกเริ่มดูกันที่ราคาน้ำยางสด ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ วันนี้กิโลกรัมละ สี่สิบห้าบาทห้าสิบสตางค์นะครับสำหรับราคาวันนี้ก็ยังทรงตัวเหมือนเมื่อวานที่ผ่านมานั่นเองครับ ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ราคาก็จะอยู่ที่ สี่สิบห้าบาทแปดสตางค์ครับปรับตัวลดลงมาที่ สี่สิบสอง สตางค์นั่นเองครับยางแผ่นรมควันชั้นสามไม่อัดก้อนราคาก็จะอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด บาทนะครับวันนี้ปรับตัวลดลงมาที่ เจ็ด สตางค์นั่นเองครับยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้กิโลกรัมละ สี่สิบ บาทเจ็ดสิบ สตางค์ครับปรับตัวลดลงมาอีก ยี่สิบ สตางค์นะครับยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สดวันนี้ สิบเก้าบาทแปดสิบเก้า สตางค์ปรับลดลงมาอีก สิบเอ็ด สตางค์นั่นเองครับยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พักชั่วโมง ยี่สิบสองบาทแปดสิบแปด สตางค์นะครับปรับตัวลดลงมาที่ สิบสอง สตางค์นั่นเองครับยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค้างคืนวันนี้ ยี่สิบห้าบาทยี่สิบแปด สตางค์ปรับลดลงมาที่ สิบสอง สตางค์นั่นเองครับและยางเครปยางก้อนถ้วยชั้นต่ำวันนี้กิโลกรัมละ ยี่สิบเจ็ดบาทยี่สิบ สตางค์ครับปรับตัวลดลงมาที่ สิบห้า สตางค์นะครับสำหรับราคายางก้อนถ้วยวันนี้ก็ถือว่ายังไม่ดีขึ้นยังปรับตัว ลงอย่างต่อเนื่องนั่นเองครับและสุดท้ายนี้ผมก็จะพาพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราไปรับชมตารางการซื้อและขายยางพาราของต่างประเทศพร้อมๆกันเลยนะครับ